ตั้งกล้อง ทำไงก่อน
ไม่
ไม่ก็ไม่ต้องขึ้น
ไม่ไฟแดงมึงอย่า มึงอย่ารถเยอะคนรู้จักเยอะไม่เอาไม่ไม่
ร้อนก่อนร้อนก่อน
ไม่เอา
เร็วร้อนก่อนร้อนก่อน
คนเยอะอายเขา
เฮ้ยหลับตาก็ไม่เห็นใครแล้ว
ไม่ มันจะให้เต้นเมล่อนไม่เอา
เป็นงอดไม่ให้ขึ้นนะ
ไม่ ไม่เอาไม่เอากูไม่รวมตัวหรอก ทำไมต้องทำไมต้องทำแก่ด้วย ใช่ไหมใช่ไหมเขายังเห็นใจเลยใช่ป่ะเนี่ยเห็นใจนะ
เออก็
เออ
ยืนอยู่งั้นแหละ
เร็ว และมันร้อน
จัดไปหนึ่งกระเบื้องหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวก็กลับช้าเดี๋ยวริชาร์ดบนเร็ว
เวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะ
พวกมึงอายเขาไฟแดงด้วยเร็วเดี๋ยวได้ไปเขียวแล้วเขียวแล้วเร็วเร็ว
ไฟเขียวแล้ว
เร็วเต้นดิ
กูอยู่เลยเนี่ย
เร็วดิไม่งั้นเดี๋ยวติดอีกรอบนึง
ไม่เต้น ไม่เอาเนี่ยเห็นไหมเขาออกมาล็อกเกาะล็อกมาล็อกประตูเลยเขาล็อกหูกูอะเร็ว
อย่างนี้เห็นไหมว่าคนอื่นเขารอ
เออ ไฟจะแดงแล้ว เร็วกูจะอ้วกเร็ว
อย่าเปิดอย่าเปิด
ไม่ ไม่เป็นไรเวลามันยังเหลือเยอะ
รอได้เวลาเหลือครึ่งชั่วโมง
มึง ไม่เอาเร็วเข้าร้อนมากก๋วยเตี๋ยวมันร้อน
เพลงมาแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
เพลงมาแล้วเร็ว
เพลงมาเพลงก็เรื่องของมัน เขาหัวเราะกันทั้งร้านแล้วเนี่ยเร็ว ไม่เอา
เร็ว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 
เลย เดี๋ยวข้างหน้ากูมากินไม่ได้นะโหไม่ให้กูเข้าเลยนะเป็นตัวประหลาด
เร็วเร็ว
ไม่เอา
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
ไม่ร้อนไม่เล่นนะ
แหมเมื่อกี้ก็ทำมาแล้ว
เดี๋ยวเขาอ้วกกัน ไม่เอาไม่เอา เปิดแล้วร้อนมึงดูดิดำหมดแล้วเนี่ย เพื่อเร็วดิ
กูรอได้ไม่เป็นไรข้างในมันเย็น
เนี่ย มันเปลืองเดี๋ยวเห็นไหมยิ่งถ่ายมันเปลืองแบตมึงเชื่อกู เร็วเข้ามันร้อน
เห็นไหมทุกคนก็ทำอะไรอยู่
นั่งไง เร็ว เร็วเข้า แดงแล้วเร็วพอแล้วพอแล้ว เร็วอยู่ไหนวะ เอาขึ้นไงวะ อยู่ไหนอะ นี่ ต้องไปตรงไหน อีเหี้ย มึงดูแล้วมันร้อน เร็วเข้า เนี่ย ข้างบ้านเขาด่าแล้วเร็ว อย่าไปนี่เร็ว
ทรมานทรมาน
เออ
อี